ลูกของเฮาคุมื้อนี่เป็นหยังจังบอกยากสอนยาก แม่นว่า บางคนก็ด่าพ่อด่าแม่ขาพ่อขาแม่ตีพ่อตีแม่แม่จ้ะมันมีสาเหตุ มาจากอะไรเจ้าคะหลวงพ่อเป็นเพราะเราไม่ได้ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเจ้าคะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เรื่องนี้หลวงพ่อก็บอกเหตุแล้วว่า มันเกิดขึ้นกับพาลูกหลานของเราเนี่ยไปยึดติดไปถือติดที่แยกออกจากตัวตน นะ เขาก็เลยไม่เห็นบิดรมารดาของตนนั่นแหละ ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์สำหรับเขานั่นแหละเพราะเขาไม่รู้เลย เขาไปรู้พระพุทธรูปอยู่ที่วัดนั่นแหละบูชากราบไหว้เขาไปกราบตรงนู้นเขาไปไหว้ตรงนู้นเขามองไม่เห็นบิดรมารดานั่น คำสอนตัวนั้นจึงเป็นคำสอนที่มันแยกออกไปจาก พวกเราพวกมนุษย์เนี่ย ในเมื่อมันแยกออกจากมนุษย์ฉะนั้นเขาจะมาถือพ่อดีได้อย่างไร เขาจะมาถือแม่ของเขาดีได้อย่างไร เขาจะมาถือสิ่งของเรานั้นดีได้อย่างครูบาอาจารย์ดีได้อย่างไร เขาเห็นพระพุทธรูปแล้วมันดี นั่น ขมากรรมเขาไปขมากรรมพระพุทธรูป เอาอโหสิกรรมให้เราได้ไหมให้เขาได้ไหมไม่ได้ เขาก็ไม่รู้อย่างเงี้ย นั่น ถ้ามันมาเห็นคุณของบิดรคุณของมารดาแล้วเนี่ยลูกกตัญญูกับพ่อแม่กับบิดรมารดาแล้วเนี่ย แล้วมันจะมีการที่ว่า มาเบียดเบียนพ่อแม่ได้อย่างไร มันก็จะเคารพแล้วก็บูชา ถ้าหันเข้ามาเห็นธรรมตัวนี้ถือธรรมตัวนี้เอาธรรมตัวนี้แล้วเนี่ยลูกหลานของเราก็จะกลับเป็นคนดีนั่นแหละ เพราะเขาไม่ได้เห็นตัวนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์เท่าพ่อเราเท่าแม่เรา นะ เขาจะหันมากราบตรงนี้มาไหว้ตรงนี้บูชาตรงนี้สนับสนุนตรงนี้ช่วยพ่อแม่ตรงนี้เข้าวัดวาอารามก็เรียกว่าลูกเป็นกตัญญู ต้องมีคำสอนสอนไปอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วตรงนั้นมันจึงจะกลับมาอยู่ตรงนี้เห็นตรงนี้ มันจะไม่มีพระพุทธรูปตรงนั้นที่ว่ามาสร้างกันขึ้นมา สร้างคนก็หมายถึงว่าสร้างคนให้รู้จักกตัญญูกับพ่อกับแม่กับบิดรมารดานี่แหละ เงินทองสิ่งของเหล่านั้นก็เอามาสร้างตรงนี้แหละ เงินทองที่ไปสร้างพระพุทธรูปก็มาสร้างคนนี่แหละมาช่วยปลดทุกข์ให้แก่โลกคือปลดหนี้ให้มนุษย์นี่แหละ ถ้าช่วยตรงนี้ได้บุญนั้นมหาศาล ไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเท่าที่ว่าเราช่วยทำให้เขาพ้นทุกข์ได้ ตรงนี้เราต้องมาช่วยตรงนี้จึงไม่ให้สร้างพระพุทธรูปนะ จึงต้องให้สร้างคน เห็นความจำเป็นของโลก และเราต้องช่วยโลกให้พ้นโทษให้พ้นทุกข์ตรงนี้ มันก็เป็นบุญเท่านั้นเองไม่เป็นอย่างอื่นนะ ถ้าพวกเราช่วยกันมันก็เป็นบุญเท่านั้นเอง นะช่วยเขาพ้นทุกข์เห็นไหมมันเป็นบุญไหม เป็นบุญใหญ่เลยแหละตัวนี้นะ ต้องช่วยกันในตัวนี้ต้องกินทานกับพระธรรมต้องกินทานกับคำสอน นะ เราจะได้รวบรวมปัจจัยเงินทองที่เราจะต้องช่วยโลกช่วยมนุษย์ปลดทุกข์ให้แก่โลกก็ปลดหนี้มนุษย์ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้น ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้น ทรัพย์สมบัติของพวกเศรษฐีทั้งหลายเขาจะมามอบให้เราก็จะเป็นอย่างนี้เป็นธรรมตัวนี้เป็นอย่างนี้เพราะบุญตัวนี้ นะ ไม่มีใครที่จะทำได้หรอกนอกจากพระธรรม เราอย่าไปหลงได้ที่เขาว่าจะมาปลดทุกข์ให้แก่เราจะเอาเงินเอาทองมาเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเราอย่าไปเชื่อเราอย่าไปหลง ให้เราเชื่อพระธรรมอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะปลดทุกข์ให้แก่โลก ก็คือพระธรรมก็คือคำสอนนี้เท่านั้นจึงจะมาช่วยพวกเราได้นั่นเองโดยไม่ต้องสงสัยกันในตรงนี้ ถ้าว่าพวกเรามีจิตยึดมั่นถือมั่นในพระธรรมในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญตัวนั้นก็จะกลับคืนไปสนองแก่พวกเราให้พ้นโทษให้พ้นทุกข์เท่านั้นเอง มีอะไร